ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาทำการแจกอั่งเปาเพื่อนๆกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปแจกนะครับ มีแอปมาใหม่มาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเข้าสู่ระบบตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ แอปนี้มีชื่อว่านะครับ Market Car นะครับ ซึ่งเป็นแอปใหม่นะครับ เพิ่งเปิดตัวมา 9 โมงนะครับของวันนี้นี่แหละนะครับ จะเป็นแอปมาใหม่ ซึ่งใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลองเล่นดู สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับ จะมีลิงก์เกี่ยวกับเกมนี้ให้เพื่อนดาวน์โหลดลองเล่นอยู่ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดลองเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครที่อยากรู้นะครับว่าอั่งเปารับเวลาไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกเพื่อนๆนะครับ ท้ายคลิปเพื่อนๆก็อย่าลืมบอกผมด้วยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกเพื่อนนะครับ ไว้ประมาณท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับกติกาการแจกอั่งเปาของผมนะครับ พูดผิดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 3 วันเลยทุกคนก็อาจจะลืมๆกันไปบ้างนะทุกคนก็ฝากเพื่อนเข้าเลยนะ อย่าลืมกันล่ะทุกคนสำหรับช่อง RAMZA ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยสักเท่าไหร่นะครับสำหรับช่วงนี้ ผมว่าจะแจกตั้งแต่วันประมาณวันอังคารแล้วทุกคนก็เลยมาแจกวันพฤหัสแทนพอดีวันอังคาร ยังไม่ว่างทุกคนก็เลยมาทำคลิปวันนี้เลยนะครับแจกอั่งเปาวันนี้เลยแหละนะครับเดี๋ยวเกมนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับคลิปหน้าจะทำการอัปเดตให้เพื่อนดูอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่น จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่ตัวนี้เราสามารถกดรับไปเลยเห็นไหมรับทันทีได้รับ 50 ธนบัตรเป็นเกมง่ายๆทุกคนคล้ายๆกับตัวแอป Crazy Look เลยเดี๋ยวก็เจอกันทุกคนคลิปหน้าจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับแอปนี้แหละนะครับรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ระบบการแจกอั่งเปากันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับพอเราเข้ามาแล้วให้เรากดเข้ามาตรงคำว่าส่งซอง True Money Wallet ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการส่งให้หลายคน ก็คือคลิปนี้ผมจะทำการแบ่งจำนวนเงินเท่าเท่ากันนั่นเอง แล้วก็คนที่ได้รับซองเหมือนกันนะครับ5ไม่ใช่นะครับ25 คนนะครับ คนละ 2 บาท หรือว่าจะเอาเป็นสุ่มจำนวนเงินเฮ้ยเอาเป็นแบ่งเท่าๆกันดีกว่านะครับ คนละ 2 บาทนะครับประมาณนี้ ถ้าสุ่มจำนวนเงินน่าจะได้บางคนก็ 2 บาท บางคนก็ 1 บาททุกคนประมาณนี้เลยสำหรับกติกาการรับนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์อั่งเปาไว้ในเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ หรือว่า 2 ทุ่ม 30 นั่นเองนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่รู้เฮ้ยบอกเพื่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนด้วยนะครับว่ารับยังไงนะครับ ถ้าถึงเวลานะครับตัวนี้ให้เรากดถัดไปนะครับแล้วก็จะไปบอกวิธีการรับเลยดีกว่านะครับว่ารับยังไงอย่าลืมกันนะครับ สองทุ่มสามสิบ มารับกันทุกคน นี่นะครับพอเราเข้ามาในหน้าของตัวคลิปแล้วนะครับก็คือจะเป็นแบบนี้ให้เรากดคลิกเข้ามาตรง จุดจุดๆนะครับเห็นไหมตรงนี้ให้เรากดคลิกเข้ามาเลยนะครับก็คือจะเจอลิงก์แบบนี้นะครับเห็นไหม จะเจอลิงก์แบบนี้นะครับผมจะทำการทิ้งลิงก์แบบนี้เลย ใต้ล่างคลิปนะครับจะเป็นการกดแบบนี้นะครับก็คือกดเข้ามาปุ๊บจะเจอหน้าแบบนี้เลยสำหรับใครที่รู้ก็อย่าลืมบอกทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้อาจจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รับได้นะครับฝากเพื่อนคอมเมนต์ด้วยว่าใครได้กันบ้างคลิปหน้าเจอกันจะเป็นแอป Market Car นะครับเจอกันคลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ